สวัสดีครับ แนวทางหวยฮานอยของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางของหวย รัฐบาลเวียดนามครับบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้ มาหน่อยดีครับ มาแค่วิ่งสาม ตัวเดียวครับ ถือว่า บ่ถือว่ามาครับ ถือว่าหลุดครับ มื้อนี้สิพลาดบ่ได้ครับ มื้อนี้ต้องมาแล้วครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับ วันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มื้อนี้เด่นแปดครับ เด่นแปดกับสองครับ ฟันตัวเดียวครับ โอ้วิ่งรูดครับ วิ่งรูด ให้วิ่งรูดก่อนครับ แปดสองครับ ฟันตัวเดียวครับ ฟันแปดครับ ฟันตัวเดียวฟันแปดครับ ระวังเบิ้ล แปดแปดสองสองเนี่ยเด้อครับ แปดแปดสองสอง หาหาอีกตัวหนึ่งครับ สองตัวเจาะครับ สองตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด สองสาม สองห้า สองหกครับ ครับแนวทางสามตัวครับบัดนี้แนวทางสามตัวที่แอดให้ แปดสองศูนย์ ห้าแปดสาม หกแปดสี่ สองสองเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดเก้าครับ ครับหวยก็มีเขามีหลุดเนาะครับ แนวทางก็เป็นเพียงแนวทางครับ มีเขาหน่อยเขาหลายโปรดใช้วิจารณญาณในเด้อครับ ถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านหรือใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือมีเลขที่ท่านมักอยู่ในใจแล้วก็ค่อยจัดครับ มื้อนี้คือสิบ่หลุดคือมื้อวานนี่ดอกครับ เบิ่งแล้วต้องต้องมาครับ ถ้าบ่มาสงสัยต้องชาร์จแบตเตอรี่ครับแต่ว่ามั่นใจว่าสิมาอยู่ครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ